สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับ มาเอาบุญกฐินนะครับ โอ้พระ เมืองบรรยากาศครับผม โอ้ย่ำปูมาบ่เนี่ย <laughs> ของแท้ครับ โอ้ ชมบรรยากาศครับผม โอ้ประเทศสุกแล้ว โอ้ อยู่กับโรงทานครับวันนี้ ด้านหลังจะเป็นน้ำนะ
ใจไปด่าเจ๊เป็นลูกค้าเขาเก่งค่ะ
เออบอกเป็นขายของ
ย่าไปเห็นลงท่านกับไปอุดหนุนกันได้ค่ะเด้อ
รถฟอร์ม
ร้านที่อันทางเซเว่นตรงข้ามเขาเก่งจ้าในเมืองมาเลย
ย่ำขายดีกว่านี้ไหมเนาะ
ขายดีขายกับขายดีซ้ำนี่แหละจ้า
เกี่ยวเลยนะครับนี่คือหยิบนะครับตามคิวเด้อเบิ่งให้ผมนั่นนี่ผมได้ก้มเด้ ครับเดี๋ยว
ของหวานปะ
ได้พัฒนาวัด รักษาวัดนี้ มาเพื่อ สำนักงานคณะสงฆ์และเพื่อ ให้ญาติโยมญาติธรรม ทำบุญ เทศกาลต่างๆ เพื่อการมี ความ ในการ
ชมบรรยากาศโรงทาน
มาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด
เราจะไปฝั่งโน้นครับ
ที่จังหวัดมหาสารคามนี้เป็นจังหวัดแรก ปี 2549 ท่านได้อุปสมบทเพื่อเฉลิมพระเกียรติในการครองราชย์ครบ 60 ปี ปี 2550 ท่านได้เดินทางไปรับตำแหน่งผู้ว่าการจังหวัดอุบลราชธานี ในช่วงที่ท่านผู้ว่าราชการ ได้รับราชการ
วันนี้แดดออกครับผม วันที่ 31 ตุลาครับ 63 นะครับ ปีนี้ ชมบรรยากาศโรงทานครับ แต่ละโรงทาน ปีนี้คนไม่เยอะ เพราะว่าคนยังอยู่ในศาลาอยู่นะครับ ยังทอดกฐินอยู่นะครับ
ผู้ชายนั่นอยากกันสวยสวยดิบ้านเขาเนี่ยสวย
บ่สวยแล้วบ่ <laughs> ชมบรรยากาศ ผมมาถ่ายคลิปอย่างเดียววันนี้ <laughs> ชมบรรยากาศนะครับ คนไม่เห็นโรงทาน น่าจะเป็น ทุเรียน
ไอ้ลูกบ้านหลัง ลูกเกิดไปใส่
ชมบรรยากาศครับ มีข้าวปุ้นครับผมโรงทานข้าวปุ้น
ฉันอะไรหรือยังคะพระอาจารย์ โอเคค่ะ
<laughs> มาเลาะโรงทานครับผมวันนี้ เป็นสิ่งที่จดจำนะครับโรงทาน <laughs> เอ้า เอาเบิร์ดแล้วบ่โอ้ยมาบ่ทัน <laughs> หมดแล้ว
โอ้มาถามก่อนเรื่องตำบักหุ่งหมดแล้วนี่
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว คือก่อนกับก๋วยเตี๋ยวตั้งอยู่หม้องนี้ จำอะไรว่างานหยัง <laughs> อ๋อ
พี่ฉันก๋วยเตี๋ยวบ่ค่ะ
หมอมาถ่ายคลิปไปซื้อ <laughs> วันนี้ มาเบิ่งสายบุญครับด้านหลังจะอุ่นๆในจังหน่อยครับ มาตั้งโรงทานนะครับ ด้านหลังจะอุ่นๆนิดหนึ่งครับ
ใช่แล้วดอกมันจะเข่าเพชร
<laughs> ชมบรรยากาศด้านหลังนะครับ อ๋อลมเย็นดีครับ อ๋อ
จ้า จ้า
ป๊อปคอร์นมา
จ้าเอาเลยค่ะ
คณะสายบุญครับวันนี้
จ้า
ตั้งโรงทานครับ